แม่กุ้งพากินแบบบ้านสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้พามากินตำปูม้ากุ้งสดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เป็นอันเส้นแก้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาเส้นแก้วใส่มานำค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยน้ำลายแตก หิวข้าวคือเก่าค่ะ ข้าวเช้าเกือบสี่โมงเช้าค่ะพี่น้องได้กระเทียมโทนมาพร้อมค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันก่อนสิกินก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องแม่กุ้งเด้อค่ะ มาจ้ะ สดก่อน อืม แซ่บ เป๊ะมากเปรี้ยวหวาน อืม คำแรกเข้าฮองท้องก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จ้ำ เป๊ะๆเลย หิวข้าวมื้อนี้ อืม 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 กุ้งตัวตัวใหญ่ๆเด้งๆ อืม เลือดแห้ง อืม งานหน่อย หอมแดงหอมแขก อืม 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 เส้นแก้ว ปูม้าเนื้อใสๆ หวานหวาน อืม เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาสดแซ่บๆนำกันโลดมันหิวข้าวแฮง สั่นดอดๆแดดๆแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อืม หวานแฮง สลัดกรอบ อืม อ้าย บ่มีอั่น เงินซื้อตัวแพงคือเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยปูไข่ปูเคยก็บ่ได้ทันได้กินจักเที่ยดอกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นปูม้าเด้อค่ะตัวละสิบบาทอยู่ตลาด แซ่บหวานคือเก่าค่ะพี่น้อง อืม ว่าแต่มันสดเนาะค่ะ แซ่บเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ หิวข้าวแห้ง อืม ดู อืม ยาว ราดน้ำปลาร้าฉ่ำๆไปเลย อืม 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 เส้นแก้วพันกุ้งสด <laughs> เอามือข่อยสั่น อืม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินมุ่มม่ามไปหน่อยค่ะคันหิวข้าวมาบ่มีผู้ใดกินทันเขาดอกเขากินเร็วแฮง <laughs> ความเร็วเป็นของปีศาจ แต่ละมื้อละเว็นเทื่อสิเสร็จภารกิจนั่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฟาดไปโลดสองตัว ไอ้ไง อือ อืม เด้งแฮง กุ้งตัวใหญ่สดๆค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บตัว ว้า น้ำมะนาวราดลงไปเลย อืม อืม ฝนตกเบิดมื้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ตอนยามมื้อคืนยันฮอดยามมื้อเช้า ขายของเงียบกริบเลยมื้อนี้ ลูกค้าออกจากเรือนจากซานบ่ได้ <laughs> อื้อหือเนื้อปู หวานหวานแห้ง อื้อหือแซ่บ เอ้ย แต่หิวมาแห้งๆนี่กินหยังก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อื้อหือ อืม เครื่องเริ่มอ่อนแล้วเด้อบาดนี้เครื่องเริ่มอ่อนอันอ่อนกำลังลงแล้ว เริ่มสิอิ่มแล้ว อืม แซ่บ กินบ่เบิดหรอกค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ